ครูจะเพิ่มคอนเซ็ปต์นะครับที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของการเคลื่อนที่เนาะมีเวกเตอร์แล้วเราบอกเราเวกเตอร์แล้วเราเจอคำว่าเวกเตอร์แล้ว ทีนี้ก็ถามต่อนะครับเป็นประเด็นที่น่าคิดนะครับว่าเอ๊ะแล้วไอ้เวกเตอร์ตัวนี้มันคือหัวข้อใดมันคือประเด็นใดทางฟิสิกส์ นะครับเวกเตอร์เนี่ยเป็นหัวข้อประเด็นทางฟิสิกส์ในเรื่องของ ฟิสิกส์ ฟิสิกส์นะ ฟิสิกส์ quanti ฟิสิกส์ quantitative นะครับก็คือ ปริมาณทางฟิสิกส์ครับ Physical เนาะ physical quantitative นะครับปริมาณทางฟิสิกส์ครับ เอ๊ะปริมาณทางฟิสิกส์มีอะไรบ้างครับ ปริมาณทางฟิสิกส์เนี่ยมีอยู่ 2 กลุ่มใหญ่ๆเลยครับ กลุ่มแรกเลยนะครับก็คือปริมาณสเกลาครับก็คือ scalar quantity ครับquantity เนาะ นะครับ อันนี้ภาษาไทยก็คือปริมาณสเกลาครับ ต่อไปอันหนึงนะครับก็คือ vector quantity ครับ vector quantity ก็คือปริมาณเวกเตอร์นั่นเองครับ vector ที่ เวกเตอร์นี้นะครับเป็นสิ่งที่เราต้องการทั้ง magnitude และ direction ส่วน scalar ต้องการเพียงแค่ magnitude เท่านั้น ต้องการเพียงแค่ขนาดอย่างเดียวรู้เรื่องเลย ไม่ต้องขยายอะไรให้มากกว่านี้แล้ว นะครับ ยกตัวอย่างพวกสเกลาเนาะ สเกลาง่ายๆก็คืออย่างเช่น เรื่องของ หน่วยเงิน นะ10 บาท 20 บาท 30 บาท 40 บาท พวกนี้นะครับ ไม่ต้องบอกทิศทาง ใช่ปะไม่ต้องบอกทิศทางก็ได้นะครับ รู้เรื่องอยู่แล้วนะครับ หรือ <coughs> เวลา นะครับ หรือว่าเวลา ตัวนี้ก็ไม่ต้องบอกทิศทางนะครับ แค่ บอกขนาดก็รู้เรื่องเลย นะครับ บอกเพียงขนาดก็รู้เรื่องเลยนะครับ หรืออุณหภูมิ อุณหภูมินะครับ ปริมาตรนะครับปริมาตรไม่ต้องบอกทิศทางเนาะปริมาตรเคยเจอตอนเรียนเรื่องความหนาแน่นนะครับ เช่นเดียวกันความหนาแน่นนะครับก็ไม่ได้เป็น ปริมาณเป็นปริมาณเวกเป็นปริมาณสเกลาร์นะครับ หรือว่าเดี๋ยวจะเจอก่อนต่อจากนี้ไปนะครับก็คือเรื่องงาน พลังงานพวกนี้ก็ยังถือว่าเป็นปริมาณสเกลาร์ นะครับหรือว่าระยะทาง นะครับระยะทางเนาะโอเคนะครับนะตัวนี้ก็คือปริมาณสเกลาร์ครับ เอ๊ะแล้วถ้าเกิดว่าเป็นปริมาณเวกเตอร์ล่ะมีอะไรบ้างนะครับ ปริมาณเวกเตอร์นะก็จะมีการกระจัดครับซึ่งเดี๋ยวเราก็จะมาทบทวน คอนเซปต์เกี่ยวกับการกระจัดแล้วก็ระยะทางกันอีกนะครับการกระจัดความเร็ว นะครับความเร่ง นะครับแรงต่างๆเนาะแรงชิดต่างๆเช่นแรงเสียดทานแรงนู่นแรงนี่แรงนั่นนะครับ โมเมนตัมนะครับอันนี้ก็คือที่จะเรียนในม.ต้นทั้งหมดเลย นะครับแล้วก็น้ำหนัก ครับพวกนี้เนาะ เราอาจจะจดไปก่อนนะครับเป็นการทำความรู้จักเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราก็จะได้ไปเรียนในส่วนของรายละเอียดต่างๆเนี่ยเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ นะครับ ตัวนี้ก็คือปริมาณทางฟิสิกส์ครับปริมาณทางฟิสิกส์เนาะปริมาณทางฟิสิกส์ก็จะแบ่งออกเป็น2ชนิดก็คือปริมาณสเกลาร์แล้วก็ปริมาณเวกเตอร์ นะครับสเกลาร์แล้วก็เวกเตอร์นั่นเองโอเคนะครับตรงนี้เรียบร้อย ต่อไปนะครับทีนี้เวลาที่เราจะใช้ทางฟิสิกส์เนาะนี้เราก็จะมีความจริงจังกับฟิสิกส์มากขึ้นเนาะ เวลาที่เราจะบอกปริมาณทางฟิสิกส์เนี่ยมันก็ต้องมีหน่วยเนาะ ที่หน่วยทางฟิสิกส์เนี่ยก็อาจจะมีที่อยู่ในชีวิตประจำวันเราบ้างแล้วก็มีบางส่วนที่ไม่ได้อยู่ในชีวิตประจำวันเราบ้างนะครับ สิ่งสำคัญเวลาที่เราคำนวณทางฟิสิกส์คือ ปริมาณต่างๆเนี่ยจะต้องอยู่ในหน่วยเดียวกันจึงจะนำมันมาคูณมาหารมาบวกมาลบกันได้ นะครับเพราะฉะนั้นเราจำเป็นที่จะต้องรู้จักหน่วย นะครับจำเป็นที่จะต้องรู้จักหน่วยทางฟิสิกส์ นะครับต้องรู้จักหน่วยทางฟิสิกส์เพิ่มเติม ซึ่งจริงๆหน่วยทางฟิสิกส์เราก็เคยเจอกันมาบ้าง นะครับบางหน่วยเนี่ยเราก็เคยเจอกันมาอยู่แล้วครับอย่างเช่นหน่วยของการวัดน้ำหนักวัดมวลอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับก็เป็นสิ่งที่เราเคยเจอกันมาอยู่แล้วนะครับ ซึ่งหน่วยทางฟิสิกส์เนี่ยนะครับก็จะมี ใช้ในระบบหน่วยที่เรียกว่าหน่วย SI ทุกคนเคยรู้จักแล้วเนาะ SI unit SI unit เนี่ยมาจากคำว่า systemic systematic ก็ได้ systematic international ครับ international unit นะครับนะ systematic international unit นะครับก็คือเป็นหน่วย ที่ ใช้กันสากลนะครับเป็นหน่วยเชิงระบบที่ใช้กันสากลทั่วไปทั่วทั้งโลกเลย นะครับเนาะ systematic international units นะครับท่องไว้ดีเนาะ ซึ่งก็จะแบ่งออกเป็นหน่วยเป็นกลุ่มเนี่ยสองกลุ่มนะครับ กลุ่มแรกเนี่ยเราเรียกว่าหน่วยฐาน กลุ่มแรกเราเรียกว่าหน่วยฐานเนาะ หน่วยฐานเนี่ยใช้ภาษาอังกฤษว่า basic units นะครับแล้วก็กลุ่มที่สองเราเรียกว่า หน่วยอนุพันธ์ หน่วยอนุพันธ์นี้ใช้คำว่า derived unit นะครับ ซึ่งหน่วยอนุพันธ์เนี่ยก็เกิดจากการเอาหน่วยฐานนี่แหละมาทำการคูณหารยกกำลังต่างๆนานา นะครับนะก็จะได้ออกมาเป็นหน่วยอนุพันธ์ซึ่งเวลาเราจำเนี่ยเรามักจะจำหน่วยฐานเนาะ เพราะว่าหน่วยฐานเนี่ยนะครับ มีน้อยกว่า แล้วก็เป็นพื้นฐานของหน่วยอนุพันธ์ เราอาศัยความเข้าใจว่า หน่วยต่างๆเนี่ยเขา มีการกระทำซึ่งกันและกันเนาะจากสูตรนะครับเนาะซึ่งเดี๋ยวเวลาที่คำนวณเนี่ยเดี๋ยวครูจะโชว์ให้ดูนะครับว่าเวลาที่เราจะบอกหน่วยของสิ่งต่างๆเนี่ยเราจะทำยังไงโดยที่เราไม่ต้องท่องจำหน่วยอนุพันธ์นะครับในเบื้องต้นเนี่ยเราต้องรู้จักหน่วยฐานก่อน หน่วยฐานมีไม่เยอะครับมีอยู่7หน่วย นะครับหน่วยฐานมีอยู่7หน่วย นะ7หน่วยฐานเนาะ7หน่วยฐานเนี่ยต้องจำได้ต้องรู้ นะครับ หน่วยอะไรบ้างที่เป็นหน่วยฐานเริ่มจาก1เลยครับ หน่วยที่ใช้ในการวัดความยาว ความยาวถ้าเป็นสากลเขาวัดเป็นหน่วยอะไร คำตอบคือเขาวัดเป็นเมตรครับเมตร สัญลักษณ์คืออะไรสัญลักษณ์คือตัว M นะสัญลักษณ์คือตัว M โอเคเนาะแล้วไอ้เจ้าความยาวเนี่ยเขามีตัวแปรไหมตัวแปรของเขาคือตัว L ตัว L เนาะเป็นตัวแปรนะครับ ต่อไป มีอะไรบ้างที่เป็นหน่วยฐานต่อไปมวลครับ เรามีการวัดมวลเนาะ ตัวแปรของมวลก็คือตัว m เล็กนะฮะ เอ๊ะเราวัดมวลเป็นหน่วยอะไรนะ มวลนี่เราวัดเป็นหน่วยกิโลกรัม ตัวย่อก็คือ kg ต่อไปนะครับเราวัดอะไรอีกครับ เราวัดเวลา หน่วยฐานเนี่ยเป็นเวลา เวลาเนี่ยเราจะใช้ตัวแปรคือตัว t ครับ เราจะเจอหน่วยพวกนี้พร้อมกับตัวแปรเนี่ย ในอนาคตอันใกล้นี้แล้วครับ เนาะในอนาคตอันใกล้นี้นะครับเราจะเจอเขา เวลาเนี่ยหน่วยเนี่ยเราวัดเป็นวินาทีนะครับ second เนาะตัวย่อก็คือตัว S เล็ก ต่อไปหน่วยฐานหน่วยที่4นะครับก็คือ กระแสไฟฟ้า อันนี้ต้องใช้ทีตอนม.3 เนาะกระแสไฟฟ้านะครับกระแสไฟฟ้าเนี่ยเราจะให้เป็นตัว I ครับ เนาะตัว I นะครับ หน่วยของเขาคือแอมแปร์ หน่วยของเขาคือแอมแปร์สัญลักษณ์ย่อสัญลักษณ์ของเขาคือตัว A ใหญ่ ต่อไปข้อที่5หน่วยที่5นะครับ หน่วยที่5ก็คือ หน่วยของอุณหภูมิ อุณหภูมิเนี่ยเราเข้าใจผิดกันเยอะมากเลยแต่ตอนม.1 นี้เราเคยเรียนกันไปละ นะครับว่าอุณหภูมิเนี่ย เราวัดกันเป็นหน่วยเคลวิน ตัวย่อก็คือตัว K ไม่มีจุดไม่มีอะไรอย่างนี้นะ อุณหภูมิเนี่ยเราจะใช้ตัว T ใหญ่นะครับเป็นตัวสัญลักษณ์เป็น symbol เป็นสัญลักษณ์เชิงปริมาณ นะครับแต่ในทางปฏิบัติเนี่ยเราอนุโลมให้เป็นเซลเซียสนะครับองศาเซลเซียสเนาะ นะครับ ต่อไปหน่วยที่6ก็คือตัว ความเข้มแสง ความเข้มแสง ตัวนี้อาจจะไม่เจอสักเท่าไหร่นะครับตอนม.ต้นเนาะ หน่วยก็จะเป็นแคนเดลา แคนเดล่าเนี่ยตัวย่อก็จะเป็น CD ความเข้มแสงเนี่ยจะเป็น สัญลักษณ์ก็คือ I nu ตัวนี้นะครับ หรือว่าเขียนเป็นรูปตัว V นั่นแหละ และสุดท้ายนะครับก็คือ ปริมาณสาร อันนี้ใช้ในทางเคมีเนาะ ปริมาณสารครับ ปริมาณสารเราวัดเป็นโมล ปริมาณสารนี่วัดเป็นโมล ตัวย่อคือ MOL ที่ไม่มี E นะครับ ปริมาณสารนี้นะครับเป็นตัวแปร n เนาะ n เล็ก นะครับ นี่คือหน่วยฐานทั้ง 7 ครับ จำไม่ยากเนาะหน่วยฐานทั้ง 7 เนี่ย นะครับนะจำไม่ยากนะครับ เพราะฉะนั้นเราก็ควรที่จะจำได้เนาะว่าแต่ละจุดแต่ละอะไรพวกนี้นะครับ มันเป็นยังไงกันเนาะ โอเคนะครับ อันนี้ก็คือหน่วยฐาน นะครับ หน่วยฐานทั้ง 7 ทีนี้เดี๋ยวจะลองแนะนำให้รู้จักกับหน่วยอนุพันธ์นะครับ ว่าเอ๊ะมันหน้าตาเป็นยังไง จริงๆแล้วเนี่ยเราก็เคยรู้จักกันแล้วแหละหน่วยอนุพันธ์เนี่ยในการคำนวณที่เราเคยเจอกันมาก่อนหน้านี้นะครับ เราก็เคยเจอหน่วยของ ที่เป็นหน่วย อนุพันธ์กันมา เยอะพอสมควรแล้วเหมือนกันนะครับ ครูยกตัวอย่างเช่น หน่วยอนุพันธ์เนาะอันนี้จะเป็นหน่วยอนุพันธ์นะครับ หน่วยอนุพันธ์เนี่ย ยกตัวอย่างเนาะ derived unit นะครับ ยกตัวอย่างเช่นนะครับ เราคำนวณอะไรดี เราคำนวณความหนาแน่นนะ เราคำนวณความหนาแน่นนะครับ D เท่ากับ m ส่วน v ใช่ปะ เราวัด m เป็น กิโลกรัมเราวัด v เป็น ลิตรอย่างเงี้ยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยหน่วย กิโลกรัมต่อลิตรเนี่ยก็เป็นหน่วยอนุพันธ์ หรือถ้าเกิดว่าเราวัดมวลเป็นกรัม เราวัด ปริมาตรเป็นลูกบาศก์เซนติเมตร หน่วยอนุพันธ์ก็คือกรัมต่อลูกบาศก์เซนติเมตร หรือว่าเราหาความเร่งใช่ไหม หาความเร่งเท่ากับเดลต้า v ส่วน t v เนี่ยวัดเป็นเมตรต่อวินาที นะครับ แล้วก็ t ก็วัดเป็นวินาที เมตรต่อวินาทียกกำลังสองในหน่วยของความเร่งเนี่ยก็เป็นหน่วยอนุพันธ์เนาะหรือเมตรต่อวินาที หรือนิวตันเมตร นิวตัน ต่อเมตร นะครับ จูล per second จูล second อะไรพวกนี้ครับ ถ้าเกิดว่าเอาหน่วยฐานมาคูณมาหารกันเนี่ย มายกกำลังเนี่ย ก็จะกลายเป็น หน่วยอนุพันธ์ไปละ นะครับ ตัวนี้เนาะ นำหน่วยฐาน นะครับ ตั้งแต่2หน่วยเนาะ ตั้งแต่2หน่วย มาดำเนินการ ทางคณิตศาสตร์ ผ่าน สูตรหรือ ความสัมพันธ์ ทางวิทยาศาสตร์ โอเคไหม นะครับเนี่ยเราก็จะเห็นว่ามีการดำเนินคำว่าการดำเนินการเหล่านี้นะครับมีอะไรบ้างมีการนำมาคูณกันหารกัน ยกกำลัง อะไรแบบนี้ครับที่เราเห็นเนาะ นะครับก็จะได้เป็นหน่วยอนุพันธ์เป็นที่เรียบร้อย นะครับตรงนี้เป็นหน่วยอนุพันธ์ นะครับ โอเคนะ นี่คือหน่วยอนุพันธ์ครับทีนี้มันจะมีปัญหาตรงที่ว่าเอ๊ะถ้าเกิดว่าเราเนี่ย แต่ละประเทศเนี่ยเรามีการวัดหน่วยที่ไม่เท่ากันนะครับ แต่ละประเทศวัดหน่วยไม่เท่ากัน แล้วทำยังไงอ่ะถ้าเกิดว่าจะต้องเอามาเปรียบเทียบกัน นะครับประเด็นตรงนี้ก็เลยทำให้เป็นจุด ที่เราจะต้องมาศึกษาว่า เราจะต้องเปลี่ยนหน่วยอย่างไร ก็เลยต้องใช้ความรู้ทางคณิตศาสตร์เนี่ยเข้ามานะครับเพื่อทำให้เราสามารถที่จะ จับหน่วยที่แตกต่างกันเนี่ยมาเทียบค่ามาเปรียบเทียบ มาวัดค่าร่วมกันได้ นะครับเนาะซึ่งก็จะเป็นหัวข้อถัดไปที่เราจะได้เรียน นะครับเกี่ยวกับเรื่องของการเปลี่ยนหน่วย นะครับก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่สำคัญนะครับทีนี้ในการเปลี่ยนหน่วยนะครับเราก็ต้องรู้จักก่อนว่าไอ้เจ้าหน่วยฐานพวกนี้มันสามารถที่จะเอาไป รวมร่างกันเพื่อทำให้หน่วยได้มีขนาดเปลี่ยนแปลงไปได้หรือเปล่า นะทำให้หน่วยมันใหญ่ขึ้นอย่างเช่นเราเจอคำว่ากิโลกรัมเราเจอคำว่าเซนติกรัมเราเจอคำว่ามิลลิกรัมเราเจอคำว่ากรัมอย่างเดียว นะครับ ทุกอย่างที่กล่าวมาเมื่อกี้เนี่ยเป็นการบอกมวลทั้งสิ้นเลยแต่บอกมวลในขนาดที่แตกต่างกัน นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราอาจจะต้องรู้จัก คำกลุ่มหนึ่งครับที่เข้ามาเติมหน่วยฐานแล้วทำให้หน่วยนั้นเนี่ยมีขนาดเปลี่ยนไป สิ่งนั้นเราเรียกว่า คำอุปสรรคครับ เราเรียกว่าคำอุปสรรค ภาษาอังกฤษเนี่ยใช้คำว่า prefix นะคำที่เติมลงไปข้างหน้าเนาะ prefix เนาะ นะครับในวิทยาศาสตร์นี่จะมี prefix ในภาษาอังกฤษจะมี prefix suffix ด้วยเนาะมี suffix ด้วยคือคำที่เติมหลัง โอเคนะครับ prefix มีอะไรบ้างครับเนาะ prefix ที่เราควรจะรู้จักเนี่ยโอ้มีจริงๆมีหลายตัวเลยนะครับก็จะแนะนำให้รู้จักเกือบทุกตัวเลยนะครับเริ่มจาก exa นะครับ exa ก็จะเป็นตัวนี้ครับ exa exa นะ เดี๋ยวจดไปก่อนก็ได้เนาะเพตะนะครับ PETA นะครับเทระ นะเทระ จิกะ ครับตัวนี้ก็จะเป็น GIGA จิกะนะครับเมกะบางคนเริ่มคุ้นแล้วพอเป็นเมกะนะครับ จิกะก็คุ้นละ เนาะ <coughs> ต่อไปกิโลคุ้นอีกกิโลนะครับกิโล เฮกโต นะครับเฮกโตอันนี้เนาะ HECTO เฮกโต เดคา นะครับ DECA นะครับเดซิ <coughs> นะครับเดซิ <coughs> เซนติ นะครับก็คือ CENTI มิลลิ มิลลิก็คุณนะ มิลลิ นะครับ ไมโคร นะครับ MICRO ก็คุ้นเหมือนกันเนาะ นาโน นะครับ NANO นาโน เฟมโต นะเริ่มไม่คุ้นแล้วอันนี้ ก่อนเฟมโตเป็นพิโคก่อน พิโค นะครับ PICO เฟมโต นะครับอันนี้จะเป็น FEMTO เฟมโต แล้วก็อัตโต นะครับเนาะ อันนี้สุดท้ายแล้วเราก็ต้องจำได้ทั้งหมดเลยนะครับ นะเป็นคำอุปสรรคทางฟิสิกส์นะครับม.ปลายก็จะเรียนเรื่องนี้ด้วย เพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่าจำไว้ตอนนี้ก็ได้ใช้ประโยชน์ ไปจนถึงม.ปลายเลยจนถึงมหาลัยเลยนะครับ เนาะ เวลาครูจำจากข้างล่างขึ้นไปเนาะแล้วแต่คนเนาะจำจากตรงไหนก็ได้นะครับข้างล่างนี่จะเล็กสุด ข้างบนนี่จะใหญ่สุด อะโตเฟมโตพิโคนาโนไมโครมิลลิเซนติเดซิเดคาเฮกโตกิโลเมกะจิกะเทระ เพตะเฮกเอ็กซะตัวนี้นะครับที่ครูจำเนาะ นี่มันมาคู่กับอะไรเดี๋ยวเราจะต้องเรียนการเปลี่ยนหน่วยด้วย นะครับเนาะเราจะต้องเรียนการเปลี่ยนหน่วยด้วยมันมาคู่กันกับตัวพหุคูณนะ ตัวพหุคูณ สลับกัน พหุคูณ นะครับ ตัวพหุคูณนี้ก็คือเป็นตัวที่บอกปริมาณบอกขนาดบอกความ ยิ่งใหญ่นะครับของหน่วยนั้นๆนะครับอย่าง เอ็กซ์เนี่ย เท่ากับ10ยกกำลัง18นะครับนะเพตะเนี่ย10ยกกำลัง15เป็นไงเยอะไหม นะ10ยกกำลัง12เทระ จิกกะเนี่ย10ยกกำลัง9นะครับ เมกะเนี่ย10ยกกำลัง6พวกนี้เป็นหน่วยใหญ่ๆทั้งนั้นเลย นะกิโล10ยกกำลัง3เฮกโต10ยกกำลัง2เดคะ10ยกกำลัง1เดซิ10ยกกำลังลบ1นี่เริ่มเล็กลงละ เซนติ10ยกกำลังลบ2มิลลิ10ยกกำลังลบ3ไมโคร10ยกกำลังลบ6นาโน10ยกกำลังลบ8นะครับ เฮ้ย10ยกกำลังลบ9นะนาโนเนี่ยเอาไปทำเป็นเทคโนโลยีนาโนเทคโนโลยี นะครับพิโค10ยกกำลังลบ12เฟมโต10ยกกำลังลบ15อัตโต10ยกกำลังลบ18สังเกตเนาะ สังเกตว่าเลขซ้ำเหมือนกันเนาะ นะครับ18 15 12 9 6 3 2 1นะครับแล้วก็ตัดเป็นจำเป็นยกกำลังลบนะลบ1ลบ2ลบ3ลบ6ลบ9ลบ12ลบ15ลบ18นะครับตัวนี้ก็คือตัวพหุคูณครับตัวพหุคูณซึ่งเราจะใช้ในการเปลี่ยนหน่วยด้วย เราจะใช้มันในการเปลี่ยนหน่วย นะครับเนาะ ทีนี้สัญลักษณ์เนี่ยคำอุปสรรคต่างๆเนี่ยก็ต้องเอาไปเติมที่หน้าหน่วยฐานใช่ไหมครับเวลาที่เราไปเติมเนี่ยเราจะเอาเฉพาะสัญลักษณ์ไปเติม นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีสัญลักษณ์เพิ่มเข้ามาด้วยนะครับอย่างตัว x ก็จะเป็นตัว e ใหญ่ เพตะก็จะเป็นตัว p ใหญ่ เทระก็จะเป็นตัว t ใหญ่ จิกะจะเป็นตัว g ใหญ่ เมกะจะเป็นตัว m ใหญ่ กิโลจะเป็นตัว k เล็ก เฮกโตจะเป็นตัว h เล็ก เดคะจะเป็นตัว da เดซิจะเป็นตัว d เซนติจะเป็นตัว c มิลลิจะเป็นตัว m เล็ก ไมโครจะเป็นเครื่องหมายพิเศษตัวนี้นะครับคล้ายๆกับตัว U เนาะนาโนตัว N พิโค P เล็ก เฟมโต F เล็กและอัตโต A เล็กนะหน่วยมันเล็กไง หน่วยมันเล็กไงอัตโตนี้เล็กมากๆเลยนะ10ยกกำลังลบ18นะ 0.0000000000001 อย่างเงี้ยนะครับ ตัวนี้ก็คือคำอุปสรรคนะครับที่อาจจะจดไว้นะครับ แล้วก็นำไป ท่องนะครับ แล้วก็รู้ว่าขนาดคืออะไรเลขคืออะไรครับครูจะยกตัวอย่างนะว่าเฮ้ยเราเจอมันตรงไหนนะครับ อย่างเช่นครูยกตัวอย่างตัว กิโลเนาะกิโลเราเอาไปทำเป็นกิโลเมตร ไปเติมกับหน่วยฐานเมตรนะครับ กิโลกรัม เห็นไหมครับนะตัวนี้เนาะตัวนี้ที่แตกมาจากกิโลครับ หรือว่าจิกะนะครับ จิกะเราก็เคยเอาไปเติมตัวจิกะไบต์ นะครับ GB เนาะจิกะไบต์ เนาะหรือว่า จิกะเฮิรตซ์ก็ได้ GHz จิกะเฮิรตซ์ หรือว่าเราเอาเมกะเนี่ยไปทำเป็นเมกะเฮิรตซ์ หรือทำเป็น เมกะไบต์ เมกะไบต์ก็ได้เหมือนกันเนาะ ไบต์เมกะไบต์นี่ก็คือหน่วยความจำของ คอมพิวเตอร์ใช่ไหมครับหน่วยความจำของคอมพิวเตอร์ นะครับหรือว่าอะไรอีกที่เราเคยคุ้นเคย เดซิเนี่ยตัวนี้ก็เดซิเมตร เดซิเมตรเนาะเราเจอเป็น dm ยกกำลัง3ลูกบาศก์ เดซิเมตรก็คือลิตรถูกไหมครับ เซนติก็เยอะแยะเลยนะครับเซนติเมตร เซนติกรัม มิลลิเมตรมิลลิกรัมมิลลิลิตรอย่างเงี้ยนะครับนะเห็นไหมไมโครก็เจอเป็นไมโครเมตร ไมโครกรัมเห็นไหมครับนาโนก็นาโนเมตรพวกเนี้ยเราอาจจะเคยเจออยู่ในชีวิตประจำวันของเราอยู่แล้วนะครับคำอุปสรรคเหล่านี้อยู่ในชีวิตเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ ก็วันนี้เราก็อาจจะไปเพิ่มพูนตัวเองนะครับให้รู้จักเพิ่มมากขึ้น นะครับในส่วนของคำอุปสรรค